สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน nooknand .com นะคะ จะมารีวิวตัวน้ำหอมแบรนด์ใหม่ค่ะ เป็นแบรนด์ vasilisa ค่ะ เป็นน้ำหอมประเภท Perfume Stick นะคะ รุ่นแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ จะเป็นรุ่นของ Sophie ค่ะ เป็นลายอูฐน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแบบ Perfume Stick ค่ะลูกค้าเอาไว้แต้มระหว่างวันนะคะ ทำให้กลิ่นกายเราเนี่ยหอมทั้งวันค่ะ รุ่น Sophie นะคะ จะหอมเป็นกลิ่นแอปเปิลผสมช็อกโกแลตค่ะ หอมมากๆค่ะลูกค้า แล้ว packaging เขานะคะ สวยมากค่ะ เหมาะสำหรับการพกพานะคะ ใช้ได้นานหลายเดือนด้วยค่ะ เป็นแบบ Perfume Stick นะคะ เป็นน้ำหอมแห้งค่ะ แต้มจุดชีพจรบริเวณสำคัญนะคะ ทำให้กลิ่นกายหอมค่ะ รุ่นแรกนะคะ ที่อยากแนะนำก็จะเป็นรุ่นของ Sophie นะคะ จะเป็นกลิ่นแอปเปิลผสมช็อกโกแลตค่ะ ตัวที่สองนะคะ เป็นกลิ่นของ Fiona ค่ะ เป็นลายม้ายูนิคอร์นนะคะ เป็นกลิ่นมาร์ชเมลโล่ผสมเชอร์รี่ค่ะ ให้ความรู้สึกหัวใจเต้นแรงนะคะ เป็นกลิ่นออกแนวโรแมนติกค่ะ ตัวที่สามนะคะ จะเป็นตัว merrisa ค่ะ merrisa เนี่ยเป็นลายกระต่ายนะคะ ความหอมจะเป็นกลิ่นเบอร์รี่ผสมวานิลาค่ะ ให้ความรู้สึกหวานซ่อนเปรี้ยวน่ารักน่ารักค่ะ ตัวที่สี่นะคะ เป็นกลิ่น benjamin ค่ะ เป็นน้องแมวน่ารักน่ารักเลยค่ะ เป็นกลิ่นของลูกแพรฉ่ำน้ำนะคะ ผสมกลิ่นจัสมินค่ะ กลิ่นมะลิบางๆนะคะ เป็นความหอมสดชื่นแบบผู้ใหญ่ค่ะ สาวๆออฟฟิศน่าจะชอบกลิ่นนี้นะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นมะลิแนะนำรุ่นนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลิ่นของโคทาโร่ค่ะ เป็นลายหมาชิบะ เป็นกลิ่นหอมของอะเซโรล่าเชอร์รี่และกลิ่นกุหลาบค่ะ ให้ความหอมแบบผู้หญิงค่ะ สินค้าเป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าโรงงานที่ผลิตให้จะเป็นโรงงานที่ไทยค่ะ Made in Thailand นะคะ แต่เป็นสินค้าขายที่ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะลูกค้า เพราะตัวนี้จะมีวางจะไม่มีวางจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ จะวางจำหน่ายเฉพาะในร้านยาของซูรุฮะนะคะ หรือห้างดองกี้นะคะ จะมีวางจำหน่ายเฉพาะลอฟเท่านั้นค่ะ ทางร้านนำมาจำหน่ายขายในราคาที่ถูกกว่าด้วยนะคะ สะสมให้ครบทั้งห้าตัวนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ถ้าใครชอบน้องๆนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนร้านเรานะคะ